สวัสดีครับผมศิระจาก ZIRABROKER นะครับผมนะครับก็เป็นนายหน้าอิสระนะครับผมก็งานหลักๆก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับก็เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับรับฝากขายบ้านที่ดินคอนโดนะครับต้องปล่อยเช่าและปล่อยขายนะครับเพื่อนๆคนไหนมีทรัพย์ดีๆก็มาฝากขายได้นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับนักพัฒนาเกมนะครับผมใครมีความฝันต้องการสร้างเกมนะครับวันนี้ครับยินดีรับนะครับผมก็คือร่วมเข้าร่วมทีมนะครับไม่จำกัดอาชีพนะครับไม่มีประสบการณ์นะครับขอมีอาชีพงานสายงานเช่นครูนะครับนักแต่งนิยายนะครับหรือนักร้องนักแสดงนะครับผมก็สามารถมาร่วมทีมกันได้นะครับหรือเขียนโปรแกรมนะครับนักพัฒนาเกมก็เข้ามาร่วมทีมกันได้แจมกันได้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมทำกันสนุกสนุกนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับผมก็จะในเรื่องของการตลาด เอ ไอ นะครับผมนะครับก็ยอดขายไม่ปังยอดขายตกนะครับต้องการหาช่องทางการตลาดใหม่ๆนะครับหรือตลาดที่ทันยุคสมัยนะครับใหม่นะครับก็ปรึกษาได้นะครับเข้ามานะครับผมก็ให้คำปรึกษาทั้งตลาดในต่างประเทศด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมีทรัพย์ดีๆนะครับจะมาแนะนำให้นะครับก็เข้าไปชมสินค้าตัวใหม่ของเราได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย
ประกาศขายด่วนคอนโดมิเนียมบ้านพระยาภิรมย์รัชดาสามสิบชั้นวันร้านค้าขนาดเอสิตัน
คอนโดมิเนียมสไตล์โมเดิร์นสู่อ่านชั้นจำนวนอาอาคารรวมติดตัดต้องอาสิบไปยูนิตตั้งอยู่ในซอยรัชดาภิเษกสามสิบเกชิตเป็นขวางจันทร์เกษมเกจตุจักรกรุงเทพ
รายละเอียดห้องขนาดสามชั้นชั้นปันบางราคาริมชั้นแบบร้านค้าห้องสตูดิโออีกห้องน้ำอีกขายตามสภาพสิ่งอำนวยความสะดวกระบบคีย์การ์ดเข้าออกโครงการประตูห้องสแกนนิ้วมือรปภเอสไฟชั่วโมงร้านทับชดินและร้านสกรีนภายในโครงการสถานที่ใกล้เคียงธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ศูนย์การค้าเมเจอร์เซ็นทรัลลาดพร้าว การเดินทางสะดวกทางเดินลาดพร้าวขาเข้า BTSพหลโยธิน อินโฟ MRTลาดพร้าวก็ดีและสาเหตุที่น่าลงทุนในโครงการบ้านพระยาภิรมย์ทำเลสภาพใจกลางรัชดาลาดพร้าวอยู่ในซอยรัชดาภิเษกสามสิบเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยยอดนิยมใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เนื้อที่สวมโยธินตุ้งเดินทางสะดวกชื่อว่าทางด่วนลาดพร้าวผมลงและวิภาวดีรังสิตใกล้มหาวิทยาลัยชั้นนำเช่นมหาวิทยาลัยศาสตร์สิตุและพนักงานสิบจำนวนมากราคาต่อตารางเมตรต่ำกว่าตลาดสรุปคุณภาพประหยัดที่เราเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาคอนโดราคาประหยัดไปทำให้สำเร็จศักยภาพพร้อมโอกาสในการประชาที่สูงและแนวโน้มราคาที่มีโอกาสปรับตัวขึ้นในอนาคต
สนใจติดต่อ ZIRABROKER
ZIRABROKER
ZIRABROKER